ห้า สี่ สาม สอง หนึ่งครับ
อัครา
ขอเชิญ
ออฟ สร้างผู้บริบาลคุ้มครองสิทธิผู้สูงอายุทั่วไทย ใกล้ใจใกล้คุณ หนุน พมใกล้คุณ สร้างอาชีพและรายได้ใกล้บ้าน ช่วยดูแลผู้สูงอายุในชุมชน เตรียมเปิดรับสมัครอบรมผู้บริบาล เดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ วันที่ เจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายอัครา พรหมเผ่า รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคม และความมั่นคงของมนุษย์ รวพม เป็นประธานเปิดกิจกรรม Kick off สร้างผู้บริบาลคุ้มครองสิทธิผู้สูงอายุ ทั่วไทย ใกล้ใจใกล้คุณ ภายใต้โครงการบริบาลและคุ้มครองสิทธิผู้สูงอายุในชุมชน โดยมีนายโชคชัยวิเชียรชัยยะ อธิบดีกรมกิจการผู้สูงอายุ กล่าวรายงาน พร้อมด้วยคณะผู้บริหารกระทรวงพม ผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมและสนับสนุนวิชาการ พัฒนาสังคม และความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดทั่วประเทศ เครือข่ายอาสาสมัครพัฒนาสังคม และความมั่นคงของมนุษย์ อพม และผู้บริบาลคุ้มครองสิทธิผู้สูงอายุ เข้าร่วมกิจกรรม ณ ห้องประชุม ปกรณ์ อังศุสิงห์ ชั้น สอง อาคารกรมพัฒนาสังคมและสวัสดิการ กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ สะพานขาวกรุงเทพ และผ่านระบบออนไลน์ นายอัครากล่าวว่า กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ พม ขอน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ซึ่งยึดถือเป็นแบบอย่างของการทำงานด้วยความเสียสละและความเมตตาเพื่อประชาชนชาวไทย ด้วยพระราชปณิธานที่แน่วแน่ในการอุทิศพระองค์เพื่อประโยชน์สุขและความมั่นคงของประเทศชาติอย่างแท้จริง ในโอกาสนี้ได้ร่วมการถวายความอาลัยแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ด้วยการยืนสงบนิ่งไว้อาลัย เพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ นายอัครากล่าวว่า กระทรวงพมให้ความสำคัญกับการดูแลและพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนทุกกลุ่มเป้าหมาย โดยนโยบายหลักที่สำคัญในการเร่งการขับเคลื่อนงานของกระทรวงพมคือ พมใกล้คุณ ลดรายจ่าย สร้างรายได้ รีสตาร์ทชีวิต เพื่อให้ประชาชนทุกกลุ่มเป้าหมาย โดยเฉพาะกลุ่มเปราะบาง ได้รับการช่วยเหลือ ดูแล และเข้าถึงสิทธิสวัสดิการอย่างเป็นธรรมและทั่วถึง รวมถึงการพัฒนาคุณภาพชีวิตที่ดีสำหรับผู้สูงอายุ ครอบครัว และชุมชน ทั้งด้านสังคมและเศรษฐกิจ นายอัครากล่าวว่า วันนี้จึงได้มีการจัดกิจกรรม Kick off สร้างผู้บริบาลคุ้มครองสิทธิผู้สูงอายุ ทั่วไทย ใกล้ใจใกล้คุณ เพื่อสร้างการรับรู้และความเข้าใจให้กับประชาชน และภาคีเครือข่าย เกี่ยวกับการดำเนินโครงการบริบาล และประชาสัมพันธ์การรับสมัครผู้บริบาลคุ้มครองสิทธิผู้สูงอายุ โดยในปี สองพันห้า ร้อยหกสิบเก้า จะมีการสร้างผู้บริบาลคุ้มครองสิทธิผู้สูงอายุเพิ่มขึ้นจำนวน ห้าร้อยสามสิบหก คน รวมกับรายเดิมอีก สามร้อยสี่สิบสอง คน รวมทั้งสิ้น แปดร้อยเจ็ดสิบแปด คน ซึ่งสามารถรองรับการดูแลผู้สูงอายุที่ครอบคลุมทุกอำเภอ ทั้ง เจ็ดสิบหก จังหวัดทั่วประเทศ เป็นการช่วยเหลือดูแลผู้สูงอายุและครัวเรือนเปราะบางอย่างรวดเร็ว ด้วยการสร้างรายได้ให้กับสมาชิกในครอบครัว ที่สามารถทำงานใกล้บ้าน และดูแลผู้สูงอายุอย่างใกล้ใจ ส่งผลต่อการพัฒนาคุณภาพชีวิตที่ดีของผู้สูงอายุ ครอบครัว และชุมชนทั้งด้านสังคมและเศรษฐกิจ นายอัครากล่าวเพิ่มเติมว่า สำหรับผู้บริบาลคุ้มครองสิทธิผู้สูงอายุ จะต้องมีคุณสมบัติเป็นคนในชุมชนที่ได้รับการยอมรับให้ทำหน้าที่ดุจลูกหลานของผู้สูงอายุในชุมชน ด้วยจิตสาธารณะ เสียสละ และอดทน พร้อมสละเวลาและกำลังในการปฏิบัติหน้าที่เพื่อชุมชนอย่างเต็มกำลังความสามารถ ซึ่งจะมีการประชาสัมพันธ์รับสมัครพร้อมกันทั่วประเทศในช่วงเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ โดยขอเชิญชวนประชาชนที่สนใจ สมัครเข้ารับการคัดเลือกเป็นผู้บริบาลคุ้มครองสิทธิผู้สูงอายุ ได้ที่สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดทั่วประเทศ และเข้ารับการอบรมพัฒนาศักยภาพ และเสริมสร้างทักษะความรู้ในหลักสูตร ผู้บริบาลคุ้มครองสิทธิผู้สูงอายุ ระยะเวลา สองร้อยสี่สิบ ชั่วโมง โดยสำนักงานส่งเสริมและสนับสนุนวิชาการทั้ง สิบเอ็ด แห่ง เป็นผู้ดำเนินการจัดอบรม ระหว่างเดือนมกราคมถึงเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า และผู้ผ่านการอบรมเป็นผู้บริบาลคุ้มครองสิทธิผู้สูงอายุ จะเริ่มปฏิบัติหน้าที่ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เป็นต้นไป อย่างไรก็ตาม ตนจะขับเคลื่อนงานด้านผู้สูงอายุอย่างต่อเนื่อง ส่งเสริมให้ผู้สูงอายุออกมาร่วมกิจกรรมในโรงเรียนผู้สูงอายุ โดยปรับพื้นที่โรงเรียนร้างมาใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุด อีกทั้งยังจะเป็นการแก้ปัญหาช่องว่างระหว่างวัยของผู้สูงอายุกับเด็กและเยาวชน ซึ่งจะทำเป็นบ้านสองวัยอย่างเป็นรูปธรรม ในรูปแบบของบ้านกลางเป็นศูนย์ร่วมสุขในอนาคตต่อไป นายอัครากล่าว